กราบสวัสดีครับผู้มีอุปการะคุณทุกท่านโปรดทราบในคลิปนี้ลุงก็จะมารีวิวอีเวนท์ที่ได้ทำการอัปเดตมาใหม่ในเซิร์ฟประเทศไทยในวันนี้นะครับผมก็จะเป็นอีเวนท์ที่เกี่ยวกับตัวละครแล้วก็จี้แต่ไม่มีของใหม่เข้ามาเลยนะครับผมเป็นการกลับมาของทุกสิ่งทุกอย่างในร้านค้าลูกอมดาวนั่นเองตัวเด็ดๆที่เขาโฆษณานะครับผมก็จะมีเทพีอัคคีผีเสื้อสมุทรบอสซัมแบ็คฮอรัสแซนดี้นะครับผมซึ่งเป็นตัวละครที่เข้ามาในลูกอมดาวครั้งก่อน ตอนนี้กลับมาอีกแล้ว <laughs> แล้วก็ไม่มีตัวใหม่เลยนะครับผมหลังจากอีเวนต์ หลังจากอีเวนต์ลูกอมดาวที่แล้วตัวใหม่ๆที่มาหลังจากนั้นไม่มีเลย มีแต่ตัวเก่าทั้งหมดเนาะ ซึ่ง ราคาก็แอบแพงกว่าด้วย ไม่รู้ทำไมเหมือนกัน แสนห้าเนี่ยน่าจะปกติ แต่เนี่ย ดูดิ เฮ้ย อัญมณีโคตรแพง แสนเก้า แต่มันอาจจะเนื่องด้วยเป็น อ่า Black Edition ด้วยนะครับผม มันก็เลยแพงเนาะ ถ้าถามว่า Black Edition กับธรรมดา มันต่างกันยังไง ต่างกันแค่สีนะครับผม อย่างอื่น ก็เหมือนกัน ใช่ไหม อ่ะ ถ้าไม่แน่ใจ เดี๋ยวเข้าไปดูให้ หลักฐานมันก็มีให้เห็นกันทนโทษนะครับผม ตรงนี้แล้วก็สมุดภาพ ชุดแต่งกายนะครับผม เรามาดู Black อี ดี กันไหนสักตัวหนึ่งดิ Black Edition น่ะ อ่ะ เนี่ย Black อี ดี ไหม ไม่ใช่ Limited กับธรรมดาเหมือนกันนะครับผม แปดสิบเปอร์เซ็นต์ Limited อ่า ของขวัญ Limited Black อี ดี อยู่ไหนเนี่ย ไม่เจอนะครับผม อุตส่าห์จะเอามาให้ดู นี่ไง Black อี ดี แปดสิบห้า แล้วธรรมดาล่ะ แปดสิบห้า แปดสิบห้า หกสิบ อืม หกสิบ นี่ไง เห็นไหม หกสิบ เหมือนกันเป๊ะ เฮ้ย แล้วเอาอะไรไปแพงขนาดนั้นนะ ก็ไม่ทราบเหมือนกันนะครับผม อีกทั้งยังเป็นตัวเก่าอีกด้วยเนาะ ตัวอื่นนะครับผมก็จะมีสวีทโดยอนนะครับผม มันวอลสีคราม มันวอลสีชาติ น้องโคร ฮารยอง สตรอเบอรี่ อ๋อ ที่แพงเพราะว่ามันเป็นตำนานนี่ว่า ตัวข้างต้นมันเป็นแค่ อีโว เนาะ ตัวหลังๆเป็นตำนาน อืม ส่วน costume ของตัวที่มีตำนานมาอยู่แล้วนะครับผมก็แสนหก ไม่ Limited Edition เป็นแค่ costume ธรรมดาเฉยๆ ทำไมราคามันแปลกๆ ระหว่าง โคลตำนาน แสนแปด กับ แบ็คฮอลัสแสนห้าอีโว ลุงก็ต้องเลือกแบ็คฮอลัสป่ะ เพราะว่าลุงชอบแบ็คฮอลัสอ๋อถ้าเกิดว่าใครชอบโคก็เลือกโคอย่างเงี้ยหรอ ไม่ใช่โค อ่าถูกต้องเขาชื่อโคลนะครับผม โอเคส่วนฮิตนะครับผมจี้ลิงก์กลับมาให้หา กันแบบไม่ต้องเติมตังค์นะครับผม แต่เสียแสนสาม แพงไปไหม สุทธิแล้วอ่ะเราเก็บลูกอมดาวได้แค่สองแสน เหมือนเขาจะดึงลูกอมดาวไปจากเรายังไงไม่รู้เนาะ เหมือนเขาจะบังคับให้หาลูกอมดาวเงี้ย ลุงไม่ได้รู้สึกไปเองปะ แล้วก็เครื่องประดับของสวิโดยอนนะครับผมที่กลับมาเนาะแสนสามตัวอื่นยังไม่กลับมานะครับผมส่วนจี้อื่นก็จะเป็นจี้ที่ถูกอัปเกรดเป็นเวอร์ชัน dark แล้วนะครับผมก็จะมีรองเท้ากักขัง dimension เกาะลอยฟ้ากักขังสำหรับใครที่ไม่มีความสามารถในการเลือกทอยเดินหน้าถอยหลังนะครับผม อันนี้ถือว่าเป็นทางออกที่ดีเลยนะ แต่ก็แพงเกินไปหน่อยนะครับ Dark Super ฟองสบู่หลุมดำนี่ไม่ค่อยเห็นเนาะ Dark Paintball ก็ไม่ค่อย อันนี้ก็ไม่ใช่เวอร์ชัน Dark แล้วนะครับผมเป็นธรรมดาโดนแม่เหล็กทำลายลูกเต๋า อุปกรณ์เขียนแบบนักดาบตามแต่ชอบ บอร์ดกับดักเพชรแฮมสเตอร์ dimension แฮมสเตอร์ก๊อปปี้ของความสุขหมวกซูเปอร์โล แล้วก็โดรนแม่เหล็ก discharge หมวกอัศวินไทเทเนียมเกาะลอยฟ้าที่ถูกเนรเทส อันนี้ก็เดินหน้าถอยหลังแล้วก็ห้ามไม่ให้ศัตรูทำการ warp บ่อยๆถ้าเทียบกับแสนหนึ่งกับหกหมื่นหกหมื่นลุงก็คิดว่าคุ้มนะเอาแค่ความสามารถทอยเดินหน้าถอยหลังถ้าเกิดว่า เราไม่มีจริงๆนะครับผมถ้าเกิดว่ามีแล้วก็ไม่ต้องหลุมดำก็ได้ถ้าเกิดว่าไม่มีจริงๆนะ รองเท้ายูนิคอร์นเกาะลอยฟ้าหลุมดำ หมวกระเบิดไทเทเนียม แค่นี้ ส่วนที่มาในอีเวนต์นี่ไง costume สำหรับใครก็ตามอีกแล้วเหรอใช่ก็คือลุงก็คือหนึ่งในนั้นนะครับผมสำหรับใครก็ตามที่ไม่ได้ทำกิจกรรมสิบ สี่วันแล้วเขาจะแจก costume ก็มาเสียได้ที่นี่เนาะ ถามว่า อ่ารอสิบสี่วันแล้วได้ฟรีกับต้องมาเสียหนี้แสนแปดเลือกอันไหน มันตอนนี้มันก็เลือกอันนี้อยู่แล้วแหละเพราะว่าอันนู้นมันเรากลับไปไม่ได้แล้วไงเออ เสียใจ แต่ไม่มีปัญหานะครับผมในอนาคตมันจะมีตัวอื่นๆที่เก่งกว่าน้องสุดสาครมาอย่างแน่นอนแล้วก็ค่อยหา ตัวอันนั้นมาเล่นเนาะ ตัวนี้ก็ไม่ต้องไปเสียใจนะครับผมถ้าเกิดว่าใครไม่ได้หานะ โอเค แพ็กการ์ดพิเศษ S บวก ข้างในนี้ไม่บอกว่ามีอะไรบ้างด้วย สไปก้าก็มาเหรอ โอ้ นารีก็มา นักรบอัคคีเข้ามา อันนี้ตัวละครที่อยู่ใน ในกล่องนั่นนี่ ในกล่องเพนกวินนี่ ทำได้ จะมีตัวนี้ อีตัวนี้ อีตัวนี้ได้ เพราะว่ามันออกวนแม่งสามตัวเนี่ย โอเค ส่วนจี้นะครับผมก็จะมีจี้ Dark ปาชูริเคนเนาะ Dark โดรนอิเล็กทรอนิกส์ Dark กระต่ายภูเขาแม่เหล็ก บอร์ดดอกซูเปอร์นี่ไม่ใช่เวอร์ชัน Dark แล้วนะครับผม บัตเทอร์ปเต้ที่ถูกในประเทศเนาะ เกาะลอยฟ้าซากุระ เอามาใส่แทนหมวกหรอ แล้วป้องกันจากหมวกล่ะ เฮ้ย จี้นี้ทำให้ meta เปลี่ยนเลยนะเนี่ย จี้เนี้ย เพราะว่าเราก็ไม่ต้องใส่หมวกไง เราแค่ใส่เกาะลอยฟ้าซากุระมา แล้วก็เอาป้องกันมาจากจี้อื่นที่มีป้องกันสองครั้ง ซึ่งมันน้อยนะ และไอ้จี้ป้องกันสองครั้งพวกนั้นน่ะ มันจะอยู่กับไอ้ความสามารถที่ไม่ค่อยจะมีประโยชน์สักเท่าไหร่ meta จะไม่เปลี่ยนนะครับ ช่างมันเถอะ เอ่อ ลูกเต๋ามงกุฎน้ำแข็ง คำถามคือ กลับมาให้หาอีกหนึ่งครั้ง ถ้าเกิดว่าอัพไป level max มันจะคู่คี่กดได้สามครั้งไหม อืม เพราะว่าปกติอะถ้าเป็นลูก ลูก ลูกเต๋าเก่าๆอะมันจะกดคู่คี่ได้แค่ครั้งเดียว และเราซื้อคู่คี่มาอีกสองครั้งก็รวมเป็นสามครั้ง แต่ ถ้าเป็นอันใหม่มันจะเป็นสองครั้งสี่ครั้ง มันจะเยอะกว่า เออ ถ้าเป็นอันใหม่ จำได้แค่นี้แหละ ลูกเต๋าแม่มดนะครับผม แล้วก็ ลูกเต๋าดอกไม้ อีเวนต์มันน่าเบื่อหรอ ถ้าราคาถูกขนาดนี้ลุงคิดว่าไม่น่าจะบวก status เพิ่ม มันน่าจะเป็นลูกเต๋าเก่า แต่ เนื่องด้วยเป็นเกมที่ คนเล่นชอบสะสมเนาะ สะสมลูกเต๋า สะสมการ์ด สะสมจี้ ลุงก็ชอบสะสมเพชร เนี่ย ไม่ใช่เพชร มันก็แล้วแต่คนนะครับผม น้องเพรียวแซนตี้ คาริน ราชินีอเมซอน ราชินีอเมซอน ไม่ใช่ตัววิกตอรี่นี่ ใช่ไหม ราชินี มันต้องเป็นอเมซอนเฉยๆ จะเป็นตัววิก เออ ไม่มีอะไรละ แต่เหนือสิ่งอื่นใดนะครับผม มึงยังไม่หมดอีกเหรอ โอ้โห โคตรเยอะ บอกเลยว่าเยอะมาก ไอ้จี้ที่กลับมาอีกครั้งอ่ะ เอ๊ะ เกาะลอยฟ้าหลุมดำ เมื่อกี้เราก็เห็นในฮิตปะ เกาะลอยฟ้าหลุมดำ เนี่ย ฮะ ราคาไม่เท่ากันด้วย โคตรจะเลิศเกาะลอยฟ้าหลุมดำห้าหมื่น เกาะลอยฟ้าหลุมดำ เท่าไหร่ หลอนไปเองปะ สี่หมื่น เห็นไหม ไม่ใช่หลอนไปเองด้วย โคตรแปลก รองเท้ายูนิคอร์น ขุยวิญญาณ ให้ทาโร่หมี แต่เดี๋ยวก่อนนะ อันหลังๆเนี่ย เหมือนจะเป็นอันที่เปิดแพ็กจี้ที่ทำอีเวนต์ต่างๆอ่ะ แพ็กจี้อ่ะ มันก็จะมีสิทธิ์สุ่มได้ออกมาใช่ปะ ไอ้พวกเนี้ย เหมือนลุงจะเคยเปิดแบบแวบๆสักอีเวนต์หนึ่งแบบ เอ้า ไม่ใช่เปิดในอีเวนต์เปิด หลัง เอ้ย จี้หมานี่คืออะไร เปิดหลังอีเวนต์ แบบล่าสุด นี่ไงพวกนี้ไม่ใช่เหรอ เนี่ยเนี่ยพวกนี้พวกนี้ ไม่ใช่ ไม่รู้ว่าเปิดมาได้ตั้งแต่เมื่อไหร่นะครับผม แต่เปิดมาได้แหละ ประมาณนี้ก็แล้วกันจี้ก็เยอะมากนะครับผม ก็ เหมือนเขาจะดึงลูกอมดาวของเราไปเนาะ ก็แสดงว่าลูกอมดาวรอบใหม่อ่ะ จะมีอะไรน่าตื่นเต้นแน่นอนนะครับผมรอติดตามรับชมกันได้เลย แต่วันนี้ถ้าเกิดว่าใครนะครับผมไม่มีลูกอมดาวเนาะแนะนำนะครับผมก็ไม่ต้องไปตะบี้ตะบันหาลูกอมดาวเพื่อมาหาปิดจี้พวกนี้นะครับผมเพราะว่าราคามันค่อนข้างที่จะแพงอยู่ แต่ถ้าเกิดว่าใครไม่มีความสามารถในการหน้าถอยหลังนะครับผมแนะนำเนาะ สี่หมื่น เมื่อกี้นะครับผม เกาะลอยฟ้าหลุมดาว คุ้มสุด เพราะว่ามันมี ห้าหมื่น ไง เราก็ไม่ต้องซื้อ ห้าหมื่น แล้วก็ซื้อ สี่หมื่น แทน เอ้ย ความรู้สึกมันคุ้ม แต่ถามว่าจี้ สี่หมื่น คุ้มไหมกับความสามารถแค่นี้ ก็บอกได้เลยว่าไม่ค่อยจะเท่าไหร่นะครับผม ก็ อย่าไปฟังรู้ให้มากนัก คิดวิเคราะห์แยกแยะเองนะครับผม ลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้าขอให้ทุกคนมีความสุขและเกมเศรษฐีเซิร์ฟประเทศไทยหรือที่เรียกว่า LINE เกมเศรษฐีนะครับผม ไปละ จุ๊บจู ไม่มีอะไรเลย ไม่ได้แนะนำอะไรเลยนะ ปาไป สิบเอ็ด นาทีกับอ่านจี้ที่เข้ามา แล้วก็การ์ดที่เข้ามาในเวนนี้ โคตรเยอะ เยอะ กลับมาเยอะเกิน กรุ